สวัสดีครับผมกิตนะทายาหมอนะครับหรือว่า QQ นะฮะที่ปรึกษาการขายโตโยต้าสุราษฎร์ธานีสาขาเฉวงบ่อผุดนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา รีวิวเจ้า New Revo 2020 นะครับซึ่งตัวที่อยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือเป็นตัว 2.8 4 Wheel Drive นะครับตัวท็อปสุดสีขาวมุกนะฮะราคาอยู่ที่ 1,169,000 บาทนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า Revo New Revo 2020 มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์จะเปลี่ยนแปลง จากเดิม 177 แรงม้าเป็น 204 แรงม้านะครับที่ 500 นิวตันเมตรจากเดิม 400 นิวตันเมตรนะครับก็ถามว่าเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นแล้วก็แรงบิดมากขึ้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดเลยก็คือกระจังหน้านะครับกระจังหน้า Revo เนี่ยจะทำมาให้ใหญ่ นะฮะเท่บึกบึน smart ดูแบบ ดูโอเคอ่ะดูรู้สึกบึกบึนแข็งแกร่งดูดุดันขึ้น เหมือนกับรุ่นพี่เขาครับก็คือเจ้าทาโคม่าที่ขายในยุโรปนะครับซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆบึกบึนคล้ายๆแบบ นักรบ สมัยก่อนของชาวญี่ปุ่นนะฮะจะดูแบบ บึกบึนอะไรประมาณนี้ ดูและอีกอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นไฟหน้านะครับแบบ bi-beam หรือเป็นแบบที่มีไฟเลี้ยวมีไฟ Daylight Time อยู่ด้านในเลยซึ่งตัวนี้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ มี LED เป็นไฟ Daylight Time แล้วก็ไฟเลี้ยวหรือว่าไฟขอทางอยู่ด้านในโคมเดียวกันนะฮะกรอบในเป็นแบบรมดำนะครับดูแบบเท่ดูบึกบึนแล้วก็ที่เห็นชัดๆนะฮะจะมีส่วนนูนขึ้นมาตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนตัวช่วยกระจายแสงเวลาเปิดไฟปุ๊บแสงมันจะกระทบตรงนี้แล้วก็มันจะมีมุมส่งไฟส่งเขาเรียกอะไรนะลำแสงไปทางนี้เหมือนกระจกนะครับเหมือนกระจกคอยส่องทำให้เวลาเราอยู่ด้านข้างหรือว่าด้านหน้าเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเพื่อให้ทัศนวิสัยในการมองดีขึ้นและก็ไฟตัวนี้ก็ไม่ทำให้แยงตานะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ LED นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดก็คือ เป็นไฟ fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกนะฮะก็จะมาสไตล์แบบ matching กับกระจังหน้านะฮะดูแบบ matte ดีแล้วก็ตัวนี้จะเป็น LED นะฮะ ช่วยให้ประหยัดไฟแล้วก็ความทนทานเพราะว่าความร้อนจะไม่ค่อยเยอะนะฮะสำหรับไฟ LED ส่วนที่ Revo ให้มาอีก ก็คือเซ็นเซอร์หน้านะครับซึ่งเมื่อก่อนมันก็จะไม่มีนะตอนนี้เราจะมีเซ็นเซอร์กะระยะ เนี่ยด้านหน้ามี2จุดนี่1จุดด้านนู้น1จุดนะฮะ แล้วก็มีกะระยะด้านหลังอีก4จุดรวมเป็น6จุดนะครับตัวนี้ให้มาเพื่อแม่นยำในการจอดแล้วก็การเลี้ยวหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ เกิดการผิดพลาดน้อยที่สุดนั่นเองอ่ะมาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับ Revo ให้ล้อแม็กมาขอบ 18 เลยนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นขอบ 17 ตอนนี้คือจะ 18 มาให้ใหญ่เลย แล้วก็มาดีไซน์สไตล์ของล้อแม็กที่ดูบึกบึนมาด้วยล้อแม็ก 6 ก้านนะครับนะฮะ ดีไซน์เฉพาะของเขาเลยสำหรับเจ้า 4 Wheel Drive นะฮะของ Hilux Revo มาดูด้านข้างตัวนี้ก็จะมีโลโก้นะฮะ Hilux 2.8 เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ มาดูด้านข้างนะฮะ ที่เปลี่ยนไปได้ชัดเจนที่เห็นได้ชัดเจนก็อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วงล่างนะฮะช่วงล่างนี้มีการปรับเปลี่ยนนะฮะจากเดิมเป็นเหล็กหล่อเปลี่ยนเป็นระบบช่วงล่าง Superflex Suspension นะฮะซึ่งมีความนุ่มนวลเหมือนรถ SUV นะฮะนุ่มนวลและก็ เหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กพิเศษที่ให้ความแข็งแกร่ง แต่ว่าเสริมด้วยให้ความยืดหยุ่นช่วยให้คนขับเนี่ยหรือว่าผู้โดยสารเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ นุ่มสบายขับรถเหมือนรถ SUV นะฮะสังเกตง่ายๆครับเจ้า Revo New 2020 เนี่ยจะให้เหล็กแหนบมาแค่ 3 แผ่น จากเดิมเมื่อก่อน 5 แผ่นนะครับถามว่า เหล็กตัวนี้มีความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งใช้ได้เลยครับแล้วก็รวมทั้งการปรับเปลี่ยนกระบอกโช้คนะฮะให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นนะ โอเคทีนี้มาดูอีกส่วนหนึ่งนี่คือไฟท้ายนะฮะไฟท้ายที่เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นส่วนที่นูนขึ้นมา มีเขาเรียกว่าเป็นแบบ 3D นูนขึ้นมาจากเดิมเมื่อก่อน Revo เราจะทำมาแบบกลมๆตอนนี้คือจะเป็นจุดนูนขึ้นมาภายในโคมนี่ฮะเป็นไฟ LED นะฮะเปิดออกมาจะสวยงามมากนะฮะและก็ อีกอันหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดนี่ฮะที่นูนๆมาอันนี้คือเป็นฟินนะครับฟินตัวนี้ช่วยในการรีดอากาศ ช่วยในการลดแรงปะทะของลมนะฮะตามหลักแอโรไดนามิกหรือว่าตามหลักพลศาสตร์นะครับก็คือ อันนี้คือส่วนที่เห็นได้ชัดนี่ฮะเมื่อกี้ที่ผมบอกไว้ก็คือเซ็นเซอร์ถอย 4 จุด จะให้มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับของเจ้า Revo New 2020 แล้วก็ข้างหลังก็จะมีโลโก้ Hilux Revo Toyota Hilux Revo มีไฟท้ายดวงที่ 3 หรือว่าไฟ เบรกนั่นเองใช้โดยเดียวกัน อันนี้นะฮะจะเป็นมือจับไว้เปิดภายในมือจับเนี่ยฮะก็จะมีกล้องนะซ่อนอยู่ในนี่ช่วยให้วิสัยทัศน์ในการมองเวลาถอยดีขึ้นนะฮะโอเค ตัวนี้ก็จะเป็น สติ๊กเกอร์นะครับคือมองเห็นได้เลยว่าตัวนี้คือเป็นตัว 4 wheel drive 4x4 มี diff lock ด้วยนะครับซึ่งอุปกรณ์ภายในนะอันนี้ผมจะพูดคุยเฉพาะภายนอกก่อนภายในเดี๋ยวผมค่อยไปพูดในเรื่องของเทปต่อไปวันนี้เอาแค่ส่วนของภายนอกเจ้า Revo New 2020 นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าใครที่อยากรู้รายละเอียดว่าเจ้า Revo เนี่ยมีอะไรบ้างหรือจะเป็นรุ่นอื่น Yaris Vios หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับ พวกเราที่ปรึกษาการขายได้ที่ เขาเรียกอะไรนะโลตัสเฉวงบ่อผุดเอาเป็นว่าเรียกง่ายๆแล้วกันผมเรียกง่ายๆเพราะมันยาวเหลือเกินโลตัสเฉวงบ่อผุดอยู่ติดกับข้างแมคโครนะฮะก็เข้ามาพูดคุยกันได้มาพูดคุยไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเข้ามาพูดคุยกันก่อนดูว่ารถมีอะไรยังไงเป็นไงรายละเอียดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหรือว่าเพื่อนๆที่ปรึกษาการขายท่านอื่นๆเขาก็จะมาพูดให้ฟังว่าตัวนี้มันมีไงเพราะว่ามันมีเยอะมากรายละเอียดปลีกย่อยนะฮะอย่าลืมนะครับใครที่ ฝากด้วยสำหรับที่ใครที่จะเข้ามาชมหรือว่า ฝากกด Subscribe ก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ